อืมอืม อืม นี่ เจอเจอเจอ โอ้โห ง่าย
มาครับใครจะเข้าห้อง เอฟ ซี
โอ้
ใครจะเข้าห้อง เอฟ ซี จิ้มลิงก์เข้าได้เลยนะครับทุกท่านนะ น่าจะรับได้อยู่ประมาณสามสิบท่านนะครับน่าจะรับได้อยู่ประมาณสามสิบคนนะครับ เข้าก่อนได้อยู่ก่อนนะครับห้อง เอฟ ซี จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับ กดแชร์คนละสามแชร์นะครับคนละสามแชร์ เมื่อนี้เหรอครับเข้าถือขามเล่า ใครจะเข้าห้อง เอฟ ซี นะครับ จิ้มลิงก์ตอนนี้ออเปิดรับแล้วนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับ ลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยจุได้อยู่ประมาณสามสิบท่านนะครับ เดี๋ยวออดูก่อนนะครับว่าเต็มหรือยังนะครับเพื่อนนะใครที่ยังไม่ได้เข้าห้อง เอฟ ซี ออภัยนะครับ เอฟ ซี หนึ่งจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับมีสมาชิกทักมาหลายคนแต่ออไม่ได้ตอบนะครับ ออไม่ได้ตอบนะครับเพื่อนนะจิ้มลิงก์ไปเลย ออภัยเฮงๆเอาลาวขึ้น <laughs> เอาลาวคืนครับพี่อีทครับ สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ ใครที่จะเข้าจิ้มลิงก์นะครับ เห็นไหมครับลิงก์ที่ออปักหมุดไว้ให้ เห็นหรือยังจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยตอนนี้กี่คนแล้วห้อง เอฟ ซี นะครับเข้าห้อง เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวออพาเข้าห้องก่อนเดี๋ยวให้ลาวนะครับทุกท่านนะไม่มีสายด่วนนะครับวันนี้มีโพยเดียว วันนี้หรือว่าจะเอาสายด่วนด้วยนอยวีสามสองลัง มาสามสองครับครับ มาเก่าปะข้างบน
ส่วนแมวตัวนี้ทำอะไรกัน เอา
มิตรเหล็กลบออกเนาะ
ว่า ว่าดูแมวมัน
เลขลบออกหมดสามสองกับลบ
ปีนขึ้นไป
โอ้ยบ่เป็นหยังครับได้เขาได้แปดหายหรอกเนาะ
ไม่บาป
ใครจะเข้านะครับห้อง เอฟ ซี จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับเร็วๆเข้าเร็วก่อนจะเต็ม เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า กี่คนแล้วนะครับทุกท่านนะ กี่คนแล้วนะครับ เข้าไปได้เลยนะครับทุกท่านนะจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลย บ่มีคนเข้าปะ บ่มีคนเข้าปิดลิงก์นะพี่น้อง เห็นไหมครับ ลิงก์ที่ออปักหมุดไว้ให้นะครับเข้าห้อง เอฟ ซี ฝนตกแล้ว <laughs> เอาขึ้นที่ตก ห้อง เอฟ ซี หนึ่งนะครับ ห้อง เอฟ ซี หนึ่งใครจะเข้านะครับตอนนี้จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลย ห้อง เอฟ ซี หนึ่งนะครับใครจะเข้าจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยตอนนี้ เหลืออยู่ยี่สิบท่านนะครับตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบท่านเข้าไปเลย นะครับเข้าไปเลย จิ้มลิงก์เข้าไปพี่แชร์สามแชร์ค่ะตัวข้ามเจียวเขาโอ้ยหนัวเป็นแต่รุ่นตัวเนาะ ใครจะเข้านะครับ จูได้อีกอยู่ยี่สิบท่านนะครับเพื่อนนะ จิ้มลิงก์ที่ออปักหมุดไว้ให้เห็นไหมเข้าไปเลยห้อง เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้คนละสามแชร์แชร์ให้ออก่อนใครจะไปตำลาว นะครับคนละสามแชร์แชร์ให้ออก่อนไปตำลาวกันครับทุกท่านนะ เดี๋ยวพาพี่น้องเขาเข้าห้องกันครับพี่น้อง ใครที่มีไลน์เข้าได้หมดจิ้มลิงก์ด้านล่างเห็นไหมครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลย นะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับ ตอนนี้สี่ร้อยแปดสิบคน เหลืออยู่ยี่สิบคนนะครับใครที่ยังไม่เข้านะครับใครที่ยังไม่เข้าจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยเข้าฟรีนะครับเข้าฟรี แป๊บนึงนะครับ บอกคนแน่เขาของ เอฟ ซี เราหามยึด <laughs> อย่ายึดเด้อ <laughs> ฉีกขานตั้งไหม ถ้าโดนก็ติดติดติด ติดตาม หน้าเพจนะครับถ้าโดนยึดก็ติดตามหน้าเพจเดี๋ยวออจะแจ้งนะครับเพื่อนนะ เข้าไปเลยนะเพื่อนนะ ขอแชร์ก่อนนะครับแป๊บนึง มันนีเล่าแตกแท้ๆแล้วครับพี่น้องเข้าไปเลยนะ ลาวลาวลาวใครจะไปลาวใครจะไปลาวมาเร็วๆหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านเข้าห้อง เอฟ ซี จิ้มลิงก์เร็วๆ หนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านนะครับขอแชร์ก่อนแป๊บหนึ่ง รอสมาชิกนะครับรอสมาชิก เราไปฟันหาหน่อยถ้ามีถ้ามีเวลาเดี๋ยวออฟันให้เป็นรอบเป็นรอบนะครับเพื่อนนะเข้าห้อง เอฟ ซี เดี๋ยวออฟันให้เป็นรอบเป็นรอบนะครับ ถ้ามีเวลานะครับถ้ามีเวลา เข้าห้อง V เร็วๆเข้าห้อง V เข้าห้อง เอฟ ซี นะครับเข้าห้อง เอฟ ซี นะ แป๊บหนึ่งนะครับขอแชร์ก่อนหนึ่งร้อยแชร์นะครับหนึ่งร้อยแชร์ แตกซ้ำตัวตรงนี้นะเนาะ <laughs> ขอให้แตกครับขอให้แตก นะตอนนี้อเปิดรับอยู่นะครับทุกท่านนะ เพราะว่าทักมาหลังบ้านนะครับทักมาหลังบ้านเยอะแต่อไม่ได้มีเวลาตอบนะครับทุกท่านนะใครจะเข้าก็จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ เปิดรับครั้งเดียวพอนะครับทุกท่านนะ เต็มแล้วเต็มเลยครับพี่น้อง ใครจะเข้าห้อง เอฟ ซี อภัยนะครับ เอฟ ซี อภัยเลขหนึ่งนะครับ เอฟ ซี หนึ่งนะครับทุกท่านนะจิ้มลิงก์เข้าไปเลยเข้าฟรีเร็วๆ เต็มไปของ ตอนนี้กี่คนแล้วนะครับขอเช็คก่อนนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวถ้าเต็มแล้วอปิดเดี๋ยวถ้าเต็มแล้วอปิดเดี๋ยวอมาให้ เลขลาว นะครับ ฟันลาวนะเพื่อนนะ เราฟันสองตัวพอ วัดดวงกันไปเลยครับวัดดวงกันไปเลย วันนี้วัดดวงกันไปเลย เข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์
คริสตา
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอขอเช็คก่อนนะเช็ค เช็คห้องก่อนนะครับพอดีมันค้าง มันค้างแล้วครับพี่น้องมีคนขอวันนี้ ถ้าเต็มแล้วเดี๋ยวอปิดลิงก์นะครับทุกท่านนะ ใครที่ ยังไม่เข้าห้อง เอฟ ซี จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับ เข้าไปเลยนะครับทุกท่านนะ ไม่มีคนเข้านะครับ บ่มีคนเข้า ไล่เซ็ต อย่าถักขอความมาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอปิดลิงก์ก่อนนะครับเพื่อนนะ ไป มา ใครจะไปลาว นะครับเข้ามาเร็วๆห้าสิบคน แชร์แล้วจ้าขอบพระคุณครับพี่ฝนครับ
แม่จ๋าเปิดทีวีดูหน่อย
มาเข้ามาเร็วๆทุกท่านวิ่งรูดวันนี้นะครับแปดกับหกนะครับทุกท่านนะ ชอบก็ตามนะครับ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับนี่นะครับใครจะเข้าเข้าเลยห้อง เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับเข้าเลยทุกท่านจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับเข้าฟรี ตอนนี้จะคนนี่พี่น้องมันคือผู้ขึ้น นะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับเราไปเล่นกันอยู่ในห้องนะครับเพื่อนนะ มันจะมีห้อง V แต่ห้องนี้เป็นห้องส่วนตัวนะครับ ห้องนี้เป็นห้องส่วนตัวอนะครับเพื่อนนะห้อง V ห้อง V จะเป็นห้องรวมนะครับเป็นห้องแนวทางนะเพื่อนนะ ใครที่จะเข้าห้อง เอฟ ซี นะครับเราไปฟันกันนะครับวันนี้เราก็ พ่อใดเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ห้องกับพ่อใดเนาะแปดห้า สามรอบเขารอบเดียวพ่อใจแล้วครับพี่น้อง อ๋อสี่ตัว สี่ตัววันนี้แปดสี่เจ็ดห้าครับ ลองดู สี่ตัววันนี้แปดสี่เจ็ดห้าครับเลขชุด นะแปดสี่เจ็ดห้านะครับเพื่อนนะวิ่งรูดแปดกับหก สี่ตัวลองดูนะครับวัดดวงนะ แปดเจ็ดอไม่ได้จับนะเพื่อนนะถ้าเป็นเพราะว่าอว่าจะลงสายด่วนนะครับ ว่าจะลงสายด่วนเป็นเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดสี่ห้านะครับ มันจะมีอยู่สองชุดนะครับสี่ตัวนะครับเพื่อนนะ มันจะมีแปดสี่เจ็ดห้ากับแปดหกห้าหนึ่งนะครับอเลือกเอาแปดหกห้าหนึ่งนะครับเพื่อนนะแปดหกห้าหนึ่งมาเล่นนะครับ แปดกับหกนะครับสายวิ่งรูดนะครับ สายวิ่งรูดนะครับทุกท่านนะ สายวิ่งรูด ไม่แน่นะครับล่างอาจจะมาห้าห้านะทุกท่านนะ ห้าห้า แปดแปด นะครับ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแนวทางให้นะครับทุกท่านนะ ระวังเลขกับหัวเด้อ แปดหก แปดเก้า นะครับ เข้ามาเร็วๆห้าสิบท่านนะครับ แปดห้านะครับทุกท่านนะ อ่าน หกแปดใครกลับหัว ใครเล่นกับหัว รัดเอ้ย นะปกติฟันแปดออกแปดห้านะครับ ระวังเลขกับหัวนะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันเราต้องกลับหัวไว้นะครับทุกท่านนะ นะรอบ บี รูดเก้านะครับเพื่อนนะแต่มันกลับหัวนะครับ กลับหัวนะเพื่อนนะ ผู้ใดใด กลับหัวนะเพื่อนนะ ระวังกลับหัว รอบ บี เดี๋ยวไปดูว่ารอบ บี ออฟันอะไรไว้นะ นี่นะครับ กลับหัว กลับหัวเลยนะครับ สวยงาม แปดมาอีกรอบ เลขกลับหัวนะเพื่อนนะ มาจริงๆมาตัวใดนี่ หกหกแปด หกหกแปด อ่ะไป เดี๋ยวเราไปพรุ่งนี้เดี๋ยวมีเวลาอจะพามาฟันอีกนะเพื่อนนะเข้าไปเลยนะครับตอนนี้สี่ร้อยแปดสิบคนเข้าไปเลยเดี๋ยวอไป เต็มแล้วอไปจะไปปิดลิงก์นะครับเพื่อนนะเข้าห้อง อย่าลืมกลับหัวเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้หน่อยก่อนระวัง
นะแปดห้าหกห้านะครับ แปดห้าหกห้า
ทำเอาเองแน่ คิดทำ
ห้าหนึ่งแค่นี้พอเรามาฟันกันนะครับสองชุดนะครับทุกท่านนะเข้ามาเร็วๆห้าสิบท่านเอาตัวฟันไป ห้าสิบท่านเอาตัวฟันไปนะครับทุกท่านนะ
เก่งไหม
ฟันไปสองตัวพอ ฟันสองตัวพอนะครับทุกท่านนะ หกแปด
อันนี้
เดี๋ยวมันมาอีกครับ พี่นุ่นเดี๋ยวมาอีกครับ
มาไหม คิดไว้ไงเกือบลืม
ดูเดี๋ยวอจะไม่ลงสายด่วนนะครับใครให้สิทธิพิเศษเลยนะครับทุกท่านนะ
ไม่ถือ
สิทธิพิเศษสายด่วนอจะไม่ลงในห้อง วี นะครับอจะลงแค่โพยเดียว นะครับ อจะลงแค่โพยเดียวให้ทุกท่านแคปเอานะครับทุกท่านนะเป็นสายด่วนนะครับ ตัวฟันของเราวันนี้นะครับตัวฟันของเราวันนี้นะครับทุกท่านนะ ดูฮานอยไหลแบบนี้มันน่าจะมานะครับทุกท่านนะ แปดหนึ่ง นะครับ หกหนึ่ง นะครับ อย่าลืมเลขกลับหัวนะครับ เขียนไปเลย นี่ เดี๋ยวผู้เฒ่าลืม แม่นบอกครับพี่ก้อย เขียนไว้ให้เลขเลขเรามีแค่นี้นะครับสามตัวนะครับสามตัว สามตัวนะครับเราวัดดวงกันไปเลยนะครับมาคือมาหลุดคือหลุดไปเลยนะครับทุกท่านนะแปดหกห้า นะครับ แปดหกหนึ่งนะครับทุกท่านนะ หกห้าหนึ่งนะครับ ห้า แปดหนึ่งแค่นี้ครับแคปเอาเลยเดี๋ยวมาดูสายด่วนแต่ออไม่ลงนะครับ เพราะว่าเลขมันผิดกับเลขสูตรตัวนี้นะเพื่อนนะ ไม่ลงดีกว่านะครับเอาไปแค่นี้พอ นี่จะเป็นสายด่วนนะครับแต่ออมาลงใครที่เข้ามาใครที่จะตามชอบเลขเจ็ดนะครับ ใครที่ชอบเลขเจ็ดนะครับ เล่นได้นะครับเพื่อนนะสายด่วนนะครับเป็นแนวทางนะครับแต่ออไม่ลงนะเพื่อนนะบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันเลขไม่ชอบเลยนะครับเพราะว่าเลขมันมามาต่างกับมันจะมีตรงแค่แปดห้านะครับเพื่อนนะตรงกับเลขสูตรนะครับ ตรงแค่แปดห้านะครับเพื่อนนะ ตรงกับเลขสูตรนะครับ นะ มีแค่แปดกับห้านะครับที่ตรงกับเลขสูตรนะครับ แค่นี้พอนะครับลาวพัฒนา นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอให้ถูกสามตัว
อืม อืม วางไว้ฝั่งนี้ก็ได้
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ไม่มีที่แทงนะครับไม่มีที่แทงในห้อง V ไม่งั้นก็อยู่ในห้อง เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะอยู่ในห้อง เอฟ ซี นะ
ช่วยหนูระบายหน่อยได้ไหม
เข้าไปได้เลยห้อง เอฟ ซี อปักหมุดไว้ให้อไลฟ์เสร็จนะครับ อจะปักไว้ประมาณสิบนาทีอขอลบไลฟ์นะครับ อขอลบไลฟ์นะครับทุกท่านนะ ไลฟ์ลาวไลฟ์รัฐบาลนะครับอจะลบไลฟ์นอกจากไลฟ์ฮานอยถ้าปักได้อปักให้นะครับทุกท่านนะคงเข้าใจกันเนาะจะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับทุกท่านนะ
ช่วยหนูระบายหน่อย นี่
จะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ วันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาฟันฮานอยกันต่อถ้าออมีเวลาเดี๋ยวออมานั่งทำฟันเป็นรอบให้นะครับทุกท่านนะเผื่อจะได้ ซื้อยูซื้อกินครับพี่น้องเพื่อจะได้ค่ากับเขาวเนาะ เดี๋ยวตอนดึกเรามาดู เลขรอบดึกกันนะครับใครที่จะเล่นเลขหุ้นรอบดึกก็เข้าในห้องวีมีเสียงสาวสำนอยน้ำ เสียงสาวสำนอยมีเฉวกับว่ามี่ครับพี่หน่อย เฉวกับว่ามี่ เอารอบดึกเรามาฟันกันนะครับเรามาฟันกัน นะครับ เรามาฟันกัน
แม่จ๋า
ไปยูโรว่าจะมาไหมดาวนะครับดาว
ช่วยหนู
ตามเลขน้ำมูสาวเนี่ยบอกกับว่าถือครับ ตัวให้เลยตัวให้แล้วพอเสียเงินเนี่ย บอกสามตัวกับว่าตรงเดียวบอกถือรอบเดียวแค่นั้นแหละ บอกถือก็สามหาตะกี้แหละ เดี๋ยวนี้บ่ถือไปทั่วทีบ
ช่วยหนูระบายหน่อยแม่จ๋า
เลขลอตเตอรี่มีอยู่หกตัวบอกอยู่ดอกสิบตัว
ช่วยหนูระบ
วันนี้ขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดีขอให้ปังๆเลขลาววันนี้ขอให้ได้ข้ามลาวไปเที่ยวลาวกันนะครับทุกท่านนะ ขอให้ปังๆครับสาธุสาธุสวัสดีครับพรุ่งนี้มาเจอเลขธูปนะครับเดี๋ยวอจุดธูปให้เป็นแนวทางนะครับฮานอยนะครับสามนอยขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
โหให้ช่อง แม่จ๋า